What's up bro อยู่กับผม เค เอ็น เอ็กซ์ Channel นะ โดยปืนที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ ซี ไอ สิบเก้า Marksman Rifle โดยเป็นบิวของนักแข่งประเทศจีนนะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดู น่า work นะเนี่ย ทันไม่ใช่หรอปืนเนี้ย จังหวะฮึกเหิม
Objective Delta is under
Aphrodite, Ventus, Chaos, Dionysus, Hera, Hermes, Icarus, Na, Na, Narcissus, Medusa, Ephasos, Asha, La, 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 Susus, Minerva, Ecobibus.
We have taken objective Objective Bravo secure. Secure all objectives and push back enemy forces.
เอาละ เราก็เข้าสู่สนามรบเป็นที่เรียบร้อย ไหนดูซิว่าบิวจีนมันจะโหดอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า บิวอาจจะโหดแต่ผมอาจจะกาก ก็อยู่ใน map Knife Edge น่าจะ work อยู่นะ เพราะเขายกไวไง มั้งนะ หรือว่าถ้าใครมี loadout แบบ ที่คิดว่าโอเคไหนลองส่งมาให้ผม คอมเมนต์มาให้ผม ลองลองดูได้นะ ผมจะขอบคุณอย่างมากเลย เพราะว่ายิ่งเกี่ยวกับ calibrate อะไรเนี่ย ผมไม่ค่อย เอ่อเซียนเท่าไหร่ อาร์ สองนะ
We have taken objective Bravo.
อุ้ย โอเคอยู่นะ ถ้าระยะเนี้ย <laughs> สามสิบนัด เอาเรื่องนะ สลับมุมยิง สลับมุมยิง ดัน เน้นดันไม่ใช่หรอปืนเนี้ย
Smoke barrage ready.
นี่ไหนวะ โอเค ยกไวจริง ยกไว ถ้าเล่นระยะนี้นะ โอเคเลยอะ
The enemy has taken over objective Bravo.
ได้ยินเสียงเท้า
We have taken objective Charlie.
จากตรงไหนสักแห่ง
Allied troops launching an assault on objective Delta.
ไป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 เดี๋ยวผมจะลองลงไปนัวดูนี่ว่าว่าไหวไหม ไม่น่าจะไหวนะ <laughs> มาอยู่ในตรงนี้วะเนี่ย มาถึงผมเนี่ย ไหนลองลงไปดูดิ
Not enough sectors are under our control.
<laughs> โอ้ย <laughs> แขนว่ะ มีคนอาฆาตว่ะ <laughs> Mission Impossible ไหนวะ <laughs> ยังปั่นอะอุ๊ย ยังปั่นอะ โอ้ย เกือบไป ดูหน้าสแกน ส่งมาดีแล้ว
We have secured more sectors than our enemy.
ส่งมาดีแล้วไอ้น้องนั่นน่ะ แอบก่อน ผมได้ยินเสียงเท้า ระยะนี้ผมถ้าโดน เอ็ม พี เจ็ด ลูดนะก็ไม่น่าจะ work เหมือนกันเออ อืม ช้าๆไม่ต้องรีบ เจอแน่ช็อตนี้ ไหนวะ ผมอ้อมไปเล่นบีดีกว่า ผมดูจาก
Allied troops engaging at Objective Echo.
สถานการณ์นะ ไม่น่าจะไหวนะ ถอย ซ้ายเข้า เฮ้ย ทำไมเป็นงี้เนี่ยเกม What
We are behind. Be prepared to fight back.
เพื่อนทำอะไรกันอยู่ อยู่ไหนวะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
All sectors lost.
ยิง ขู่ไง
We have to take them back.
ลืมไปว่าใส่แม็กสามสิบมา ลืมไปว่าใส่แม็กสามสิบมา เพื่อนช่วยมาอุ้ย
Objective Bravo secure.
อืม ไปเร็ว เอ ก่อนเร็ว โอ้โห ไม่น่า work นะเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
Objective Echo is under attack.
ขอบคุณมากเพื่อน โอ้โห ออกมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย โอ้ย เนี่ยสำหรับคนแบบผมเนี่ยสามสิบน่าจะไม่พอนะ <laughs> มองไม่เห็นว่ะ ทันหน่อยครับทุกคนสควอตอยู่ไหนหมด เฮ้ย ลักลั่นแล้ว อุ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
เอา ว่ะ
Artillery barrage ready.
ช็อตนี้หล่อนะ โอเคเพื่อนไป ดัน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  C เนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์ของจริงเลยนะ ใคร zipline มา ไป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 เอา C ก่อน ไปเอาจุดยุทธศาสตร์
Allied troops neutralizing objective Delta.
B อีกแล้ว โอ้เขาดันเก่งมาก ดันเก่งจริง
Hello, motherfucker.
เออโอ้โห <laughs> ทำไมเกมมันออกมาทรงนี้วะเนี่ย ช่วยกันดันหน่อยเถอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเหม่อแป๊บเดียวเนี่ย เกือบ
We have taken objective Delta.
เหม่อไปแป๊บเดียวเกือบด้วนนะ <laughs>
We control more sectors than the enemy.
แหมนอนซะแบบ
Objective Delta is under attack.
ดีนะลูน่าสแกนไม่งั้นผมก็เสียโง่เหมือนกันเมื่อกี้ อุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ดูดิ เขาเขาดันเก่งมาก
We have taken objective Charlie.
เฮ้ย เอ้า <laughs> ผมจะกด reload ไปกดปักยาเฉย เฮ้ยบีอีกเหรอ โอเค โอเค ไปต่อ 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 บิวจริงเขาดีจริง ขนาดผมนี่ว่ากากาก นี่ไง นี่ไง ไอ้วิงเจ็ดเจ็ดเจ็ด อีกแล้ว ใจเย็น อุ้ย ตัวติดอะ ซี โฟร์ ปิด ไม่ work ไม่ work ผมไม่ควรจะเล่น ไม่ควรจะเล่นตรงนี้ อุ้ย ไปไปไปเร็ว ผมควรไปเล่นนอกๆหน่อย รักษาระยะนิดนึง อย่าเล่นสิ่งนี้เลย เอาตรงสู้ไม่ได้หรอก เจอ เอส เอ็ม จี เจอแบบ เอส จี ไง ใครมันจะไปไหว ยกไวแค่ไหนก็เหอะ ลั่นไม่เท่าเขาอะ โอ้ย โอ้โห โอ้ยสามสิบนัด
Objective Alpha is under attack.
my god สามสิบนัด นี่แหละ ที่ผมห่วงเพราะว่าคนกากๆอย่างผมเนี่ยมันจะไม่ไหวเอาเพราะสามสิบเนี่ย มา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 
We control the majority of sectors.
อุ้ย ดันหน่อยเพื่อน
Enemy forces control the majority of sectors.
เอเราโดนแล้วเนี่ย อุ้ย ยิงขู่ ไปไหนของเขาวะน่ะ ลูน่าเหรอ ผมเห็นมันถือโบมาตั้งแต่ต้นเกมแล้ว ไปเร็วดันหน่อย
We have secured more sectors than our enemy.
ดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อย อืมวางบีคอนตรงนี้เหรอ มาดูที่หนึ่งคนต่อหนึ่งแม็กจริงนะเนี่ยผมผมไม่ตลกนะเพราะผมกากจริง <laughs> ผมเลยแอบกังวลนิดหน่อย หนึ่งคนต่อหนึ่งแม็กมีอยู่จริง โอเคไป
We have taken Objective Alpha.
ดันต่อเพื่อน
Allied troops launching an assault on Objective Echo.
ลูน่านี่มันวอนจริงนะ อ๋อนี่ไง
Not enough sectors are under our control.
มันวอนาบี เดี๋ยวไปมุดไปมุดก่อน มุดน่าจะ work กว่า นะเพื่อน โอ้ตายอย่างงี้ผมตาย อุ้ยอือหือ
The enemy is attacking Objective Delta.
ถอยแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว จะเอาอะไรไปสู้ แต่เดี๋ยวจบเกมนี้ผมผมผมว่าผมก็จะเล่นบิวนี้แหละแต่อาจจะ เอ่อเปลี่ยนเป็น โอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ผมน่าผมจะไปเล่นเป็นแบบ สี่สิบห้า
Enemy forces control the majority of sectors.
น่าจะ work แต่ความรู้สึกผมทำไมตอนผมเล่น จี ไอ แบบ ไอ้ลำกล้องสั้นอะผมรู้สึกว่ามันคุมง่ายกว่าลำกล้องยาวหรือผมคิดไปเอง
Roger that.
เพราะว่า ผมผมเล่นลำกล้องสั้นมาตลอดไง
Artillery barrage incoming.
เพื่อนๆคิดว่าไง เฮ้ยอะไรวะ ผมรู้สึกว่าผมคุมง่ายกว่า เสียงตีนเต็มเลย เดี๋ยวลงไปป่วนหน่อยดิ ลงไปป่วนหน่อยดิ ล่วงดีล่วงดี
Artillery barrage ready.
ยิงก่อนเพื่อนอดทนอีกนิดเดียว
We have secured more sectors than our enemy.
โอ้โห เอส เค สิบสองหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ จังหวะนี้แหละฮึกเหิม จังหวะฮึกเหิม
Objective Delta is under attack.
<laughs>
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
ไป
Not enough sectors are under our control.
ไป สุดไม่ดีกว่า ไปตุ๋ยไปตุ๋ย โอ้โห ผู้กองตุ๋ย ไปเร็วเพื่อน โอ้ยถอยถอยก่อนนะตั้งหลักแป๊บ
We have secured more sectors than our enemy.
<laughs> นัดสุดท้าย ไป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 
We have taken Objective Echo.
อืม ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ดันอย่างเดียวเพื่อน อ๋อ
The enemy is nearing their goal.
เอสจี ชัวร์ไม่ใช่เวกเตอร์ เออผมโดนลูด เนี่ยผมจะ โดนลูดจากไอ้พวกนี้แหละ โอ้ย toxic เหรอ สมชื่อเลย toxic จังหวะฮึกเหิม ดันหน่อยเฮ้ย จังหวะฮึกเหิม เหยียบมาเหยียบเร็วเพื่อน มาเหยียบเร็ว
Strategic beacon deployed.
เฮ้ย หลังเข้า หลังเข้าสโมกผิดเพื่อนสวย อุ้ยอุ้ยนัวนัว บอกเลยว่านัว เต็มเบ้าตาเลย เดินเดินสุ่มสี่สุ่มห้ามา เพราะมันสโมกเยอะไง เมื่อกี้
Objective Echo is under attack.
สุ่มสี่สุ่มห้ามาโป้งเดียว
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
เบ้าตาแตก
Objective Bravo is ours.
เออ ลูน่าเหรอ ไหนวะ
The enemy holds most of the sector.
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้โห
Operation accomplished. Outstanding job, operator.
บิวจีนเขาดีจริง บิวจีนเขาดีจริง เอ้ย best squad ว่ะ best squad เฮ้ย โอเคนะ บิวนี้ผมผมผมชอบเลย บิวดีฝีมือกาก เออ ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าใครจะลองเล่นนะ ผมว่าปรับเป็น สี่สิบห้า น่าจะ work มั้งนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ ไปแล้ว